สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายดีบน Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ ฝากหน่อยนะ ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เริ่มโปรแกรมรับจ้างทำนะฮะ แล้วก็มี part ของรับจ้างสมัครนะครับ มี 2 เคสติดกันเลยก็คือสมัครแล้วไม่ผ่านนะฮะ เคสแรกนี้อย่างหนักเลย ไม่รู้ลุ้นจะโดนแบนไม่แบนนะครับ เคส 2 นี่ยังไม่โดน เขาขอเอกสารใหม่ก็ต้องคุยกันยาวนะฮะ เพราะฉะนั้น ใน part ของการสมัครผมขอนิดนึง คืองานแก้มันยุ่งยากนะครับ ถ้าคนไหนคุณลองสมัครเองแล้ว และมีแววโดนแบนหรือแบนอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเข้ามาดูว่าอ๋อคุณเป็นคนที่เอาอีเมลนี้สมัคร Amazon แล้วนะครับ เคสนี้ผมขอเพิ่มนะครับ เพราะมันคืองานแก้นะครับ แล้วก็ไม่มีการันตีคืนด้วยนะครับ rate ราคาอยู่ที่ 4,500 ไปดูได้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นยังเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณมาใสๆเลยนะ ไม่เสี่ยงสมัครเองก่อนนะครับ rate ปกติในการรับจ้างทำนะครับ <coughs> เตือนนิดนึงเพราะว่างานแก้ผมบอกเลย ยาวนะฮะ ยาว โอเค เข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้นะครับ สินค้าขายดีอยู่ในภาพของเด็กน้อยคนนี้นะครับ เนี่ยมีแหละ มีสินค้าอยู่ลองเดาดูว่ามันคืออะไรนะ สินค้าตัวนี้นะครับ แรงป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 200 เลยนะ ถ้าใครตามคลิปของ oatonline เราพูดตลอดครับ Amazon วิธีดูสินค้าขายดีดูอย่างไรนะครับ ก็ ดู rank นะครับ และ rank ต้องไม่เกิน 2-3 หมื่น แต่นี่อยู่ใน scope 1,800 ถึง 200 โคตรขายดีครับเฉพาะตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้นะครับ ปัจจุบันผมแคปเมื่อเช้าก็อันดับ 631 นะครับ แล้วก็ผมจับจากเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะโปรแกรมบอกว่าอยู่ที่อันดับ 668 มีความคลาดเคลื่อนนิดนึง เพราะว่า โปรแกรมเขาได้ Data จาก Amazon ช้าไปนิดนึง แต่ก็ไม่ต่างกันมาก แล้วก็ต้นทุน 14 เหรียญ ผมว่าสบายสบายแฮเลยบอกเลย จริงๆ แล้วก็ตัวนี้ผมพูดตรงๆนะ ผลิตในไทยได้ด้วยตัวนี้ผมอาจจะไม่มี alibaba ให้ เพราะผมดูแล้วว่า เฮ้ย มันทำในไทยได้ ตัวนี้น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยประมาณการยอดขายเดือนหนึ่ง 2,200 ชิ้นนะครับ ตกวันละประมาณ 70 ชิ้น แต่ผมจะบอกว่า โอเคนะ เดี๋ยวเราทำได้สัก วันละ 3 ชิ้นก็ happy ละจริงๆนะครับ ไม่ต้องขนาดเขา เขานี่เหมือนเป็นอิชิตันไปแล้ว แต่ถ้าเราจะทำน้ำหวานเข้าเซเว่น คือเราก็หวังยอดแหละ แต่จะให้ยอดเราลงทุนเท่าอิชิตันและยอดขายดีแบบอิชิตันก็เป็นไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยให้เราขายได้เรื่อยๆ และเราตั้งเป้านะฮะ ตั้งเป้าสร้างสินค้าสัก 30 ชิ้นขึ้นไป คุณก็มีกำไรหลักแสนได้นะครับ ตัวนี้ขายได้ในเดือนหนึ่ง 31,000 ดอลลาร์นะครับ เกือบโอ้โห 32,000 เดี๋ยวไลน์รัวเหมือนกันเลย ทำไมชอบมารัวตอนอัดคลิปโน่เดี๋ยวค่อยตอบนะครับ อ่ะ ก็ประมาณเกือบล้านเลยนะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ เข้าไปดูฝั่งต้นทุนนิดนึงนะ ต้นทุนเนี่ยเขาขายที่ 13.99 ก็คือ 14 เหรียญ ตัว packaging เนี่ยนะครับ FBA Fulfillment Fee ค่าหยิบค่าห่อค่าส่ง Amazon เก็บที่ 3.31 นะฮะ rate นี้ rate เก่า แต่ต่างกัน 4 บาทไม่ซีเรียสนะครับReferral fee 2.1 นะครับ คือ 15% ของ 3.99 ไอ้ 13.99 ก็พอรับได้นะ 2 ตัวรวมกันนะ 5.4 แล้วกันนะครับ ต้นทุนเราอยู่ประมาณ 8.6 8 เหรียญเนาะเดี๋ยวนะ 8 เหรียญเท่าไหร่วะ คือจริงๆ ต้นทุนผมมาเอาอยู่นะ ถึงผลิตในเมืองไทย แต่ว่าเอาง่ายๆ ตัวนี้ผมใบ้ให้ว่ามันเป็นเซ็ต แต่ว่าเป็นต้นทุนเซ็ตที่มันไม่แพง สามารถทำด้วยงานไม้เก๋ๆได้ แล้วก็ทำกระเป๋าสักใบหนึ่งเป็นเซ็ตกระเป๋า นี่ใบโคตรเหมือนกันนี่เอาอยู่จริงๆเนี่ยดูแล้วเอาอยู่จริงๆนะบอกเลยถ้าเห็นเนี่ยเห็นเฉลยแล้วบอกเลยว่าเอาอยู่นะครับ สินค้านี้มี keyword 1,400 ตัวเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแจม keyword ผมเช็คมา2 keyword ด้วยนะครับ คือตัวบนสุดที่หามาช่วงนี้คือคนอาจจะไม่เยอะนะ หามา 5,000 นะครับ แต่สำหรับผมมันว่าโอเคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น keyword ข้างล่างนะครับ ประมาณ 4,300 นะ แล้วเทรนด์1เดือนล่าสุดที่ผ่านมาก็ ดีเหมือนกันนะครับ ดีเหมือนกัน ดีพอสมควรเลยนะ แล้วก็ไอตัว 5,000 ข้างบนเนี่ยนะครับ ในช่วงมีนาถึง 14 เมษายนนะครับ เอ้ย ก็มีนาแหละนะ กราฟนะครับ ก็ใช้ได้นะมีคนหานะฮะ ก็โอเคนะ 6 วันพันกว่านะครับ เป็นสินค้าแบบ กำลังมา เดี๋ยวจะเห็นกราฟว่าทำไมมันกำลังมานะครับ อีกตัวหนึ่งอาจจะน้อยหน่อยนะ อันนี้เป็น niche หน่อย keyword นี้นะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะ6วัน1,200ในสำหรับ keyword นี้นะ สินค้านึงไม่ได้มี keyword เดียวนะฮะ รวมๆกันก็เป็นหมื่นได้นะครับ อ่ะ ไปดู rank หน่อย ตัวแรกคนหา 5,200 คู่แข่ง 4,000 ก็ถัวเฉลี่ยเยอะเหมือนกัน แต่พอมาดู rank แล้วอะคนที่ขายอะก็ rank ใช้ได้ คือไม่แม้จะไม่หลักร้อยหลักพัน แต่ก็ไม่เกิน 2-3 หมื่นหมดเลยนะ ต่อวันนี้ออกดีนะ ใช้ได้เลย อีกทีหนึ่งนะฮะ คู่แข่งหลักร้อยเลยครับ เอ้ย 1,000 เนาะ นะฮะดูผิดจำผิดนะครับ เนี่ยก็ขายได้เรื่อยๆเลยนะ แต่นี้เป็น keyword นะ แต่ก็สินค้าเดียวกันนะครับ อาจจะมีหลุด 55,000 บ้างนะฮะ นี่ผมอยากเอา keyword นี้มาโชว์ เพราะว่าคนก็หา 4,000 แต่ว่า คู่แข่งก็น้อยลงนะครับ อันแรกคู่แข่งเท่าไหร่ไปดูดิ ลืม นี่เห็นไหมคู่แข่ง 5,000 ไอ้คนหา 5,000 คู่แข่ง 4,000 แต่คนหา 4,000 นะครับ คู่แข่งเหลือ1,000 เดียวซะงั้นนะก็ดีนะ แต่มันก็ยังขายได้อะคู่แข่งน้อยลงเห็นไหม Keyword สำคัญนะครับทำไม่ว่าจะทำอะไรงานออนไลน์ อ่ะพอไปดู Google AdWords นะครับไอตัวคนหาพันกราฟมันก็สวยนะ เทรนมาเลยแหละ ดูดี peak แบบขึ้นเลย แต่อาจจะมา slow ในปีนี้หน่อยแบบโอ้ high ไปนิดนึงนะฮะ ช่วงปลายปีคนคุยกันเยอะนะฮะ December แต่ถึงจะลงแล้วนะ ผมว่าในปริมาณการ search มันก็ยังสูงอยู่นะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ แต่ดูแล้วผมว่า work นะครับ แล้วก็ผมบอกเลยด้วยสถานการณ์โควิดนะ ตัวนี้ สำหรับผมนะ ถ้าเกิดคุณรู้มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยเนี่ยแนะนำด้วยนะครับ ผมก็ว่า work นะครับ Google Trend เหมือนคนเคยรู้จักแล้วมันก็ลง แต่มันก็เริ่มมีเนินขึ้นก็สวยงามอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง keyword อีกคำหนึ่งที่หา 4,000 ใน Google นี่คนหาน้อยมากเลยเป็น niche keyword เลย แต่ว่ากราฟ ถ้าสังเกตกราฟมันก็ขึ้นอยู่นะ เป็น niche key นะครับ ผมว่าโอเค ผลิตในไทยได้ต้นทุนไม่แพง น่าทำฮะ บอกเลยนะครับ ก็ keyword 2020 EP 95 โค้ด956789 จัดมาจัดไป ขอมาขอไปนะครับ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะฮะ แล้วเรามีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็น ebay Amazon นะครับ อย่าง Amazon เราจะมีเครื่องมือ Jungle Scout ตัวนี้ชี้เป้าให้กับเพื่อนๆนะฮะ เจอสินค้าขายดี เจอ keyword ทำงานง่ายขึ้น ไม่เก่งภาษาก็ทำงานได้นะครับ แถมถ้าสมัครเองปีหนึ่ง26,000ลงเรียนคอร์สโอ๊ตออนไลน์บอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นโคตรคุ้มนะฮะ ตกปีละเหลือ 2,000 จากปีละ 26,000 ไม่พอไอ้ 2,000 เนี่ยคุณยังได้เครื่องมือ Merchant Word แล้วก็ AdWords ด้วย บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะ ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์หรือแบบผ่อนเครื่องมือก็มีนะผ่อนเครื่องมือก็ ผ่อน 3 เดือนนะฮะสำหรับเครื่องมือนะครับ ก็แต่ว่าโปรโมชั่นหายไปปีหนึ่งก็ยังคุ้มอยู่นะ3 ปี 9,000 ก็ตกปีละ 3,000 อ่ะ จะเอา 2,000 หรือ 3,000 3,000 ผ่อนนิดนึงนะฮะคุ้มอยู่ ติดต่อเราได้ที่ไหนนะฮะ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีเลยนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่ไลน์ของคุณนะไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์ at ข้างหน้า อย่าลืม at ข้างหน้านะครับ ตามด้วยโอ๊ตออนไลน์โทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0815511616 หากสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับ เราทำคลิปทุกวันผ่านขึ้น YouTube ช่องโอ๊ตออนไลน์ยังไงเพื่อนๆสนใจคลิปแนวนี้สไตล์นี้ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วย แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะฮะ Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์Instagram โอ๊ตออนไลน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไปละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ